นิฐานเป็นกรรมนิฐานที่ให้เขาเรียบเรียงไว้ตั้งใจพันเตพระกงวาข้าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าประมอบกายถวายชีวิตในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากายกรรมัวจีกรรมโนกรรมที่ข้าพระพุทธเจ้า ที่เคยร่วมเกินพระรัตนตรัยนั้นโดยเจตนาไม่เจตนารู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่รู้ก็ต่างถ้าผู้ท้าได้สำนึกในความผิดของตนจึงขอขมาโทษต่อพระรัตนตรัยณโอกาสนี้ขอพระรัตนตรัยโปรดรับการมาโทษ ขอข้าพระพุทธเจ้ารับโปรดให้อภัยพระโหสิกรรมยกโทษให้ข้าพระพุทธเจ้าในกรรมทั้งปวงที่ได้ล่วงเกินขอฝากทั้งปวงจงหมดสิ้นไฟขอเจดได้มีโทษภัยใดๆแก่ข้าพระพุทธเจ้าเลยนับตั้งแต่ปัจจุบันสำหรับภัยที่ประสบอยู่ ขอให้สุดสิ้นลงและให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วพระธรรมให้เป็นเครื่องนำออกมีอยู่แล้วในโลกแต่ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์ทั้งหลายจะเข้าถึงได้รู้เห็นได้มีเพียงพระมหาสัตว์ผู้มีปฏิทานนั้นยิ่งใหญ่ประสงค์จะรื้อขนสัตว์ให้พ้นจากสังสารวัตรันกันดาร ทรงสังส่งสมอบรมบุญบารมีมาเป็นอนเนกอนันตชาติจนครบสามสิบทัศนมีพระปัญญาบารมีอันคมกล้าสามารถห้ามหันกิเลสเป็นสมุเทเฉดประหารตัดสรู้ทางกระทำพระองค์ให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากการครอบงำของอวิชชา สมมุติทั้งปวงเมืม่อทรงเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วพ้นแล้วม็ไปหลีกเลี่ไปเสวยวิบุติสุขแต่เพียงลำพังพระองค์เดียวทรงมีความกรุณาเห็นดูต่อสัตว์โลกได้ทรงนำพระธรรมอิตธสชรุมาเผยแผ่ให้สัตว์ที่มีทุลีในดวงตาน้อยไว้นำไปปฏิบัติ นเดต,ตัดสร้ทำตามพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพยานในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าปฏิบัติตามได้จริงมีผลประเสริฐจ,จริงเป็นผู้สื่อต่อศาสนาพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะ ภรษาัารรัตนะเป็นรัตนะที่มีมีรัตนาใดในโลกจะเทียบเทียมได้พดระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่แท้จริงอันจะนำพาพ้นให้สัตว์พ้นจากสังสารวัฏได้ข้าพระพุทธเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงบุญบรารมีที่ได้สะสมอบรมมา ตั้งแต่อดีตชาติมาถึงชาติปัจจุบันขอบุญบารมีของข้าพระพุทธเจ้าจงรวมตัวให้เกิดเป็นแสงสว่างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชารมบูชาสังคบ,บูชาขอแสงสว่างแห่งบุญบารมีของข้าพระพุทธเจ้าจงไปรวมกับแสงสว่าง แห่งพระไตรักิกพุทธรัตนะธรรมรัตนนะแันสารรัตนะที่รวมบุญบาร,รมีของสมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมบรมจุจักรพรรพุทธมหาราชาซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องแรกจนถึงสมเด็จพระศรีสักยะมูดีสม,มณโคดมสัมมาสัพพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันขอบารมีพระธรรมพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์บุญบารมีพระอริยสงฆ์หลายพระฉับพนรังสีนิมานแก้วพระพุทธเจ้า พิมานแก้วพระธรรมเจ้าพิมานแก้วพระปัจเจก,กพุทธเจ้าพิมานแก้วสัจเจ้ากำลังมหาจากักรพรรดิพลังแห่งสุญญาตาพระพุทธอาวุธพระจักรแก้วตรีเพชรพระขันแก้วสังแก้วและกระทาแก้วอันเป็นพลังแห่งวิมุตติหรือพระนิพพาน เป็นทานมาวุธซึ่งพร้อมไปด้วยบุญบารมีแห่งพระบรมโพธิสัตว์และมหาโพธิษฐว์ทั้งหลายมีพะะษีริยะเมตรยรยบรมโพธิสัตว์เป็นประธานพระรามพระเจ้าโกศนพยามาราธิราชอาสุรินทราภูโสนพานสุภพาพนโตทยพานชานาราจิริง ชาติบาเลลยพระอนาคตตวงที่จะตัดสรุปเป็นพระสัมมาสัพุทธเจ้าองค์ถัดไปพระแม่กวุอิมพระอวโลกิเตสวรมหาโพธิสัตว์มหาเทพผู้ปราถนาพุทธภูมิได้แก่พระพรหมพระนารายพระศิวะพระพุทธวดหรวพุธูสมเด็จพุทธาจารย์โต หลวงพลังศีหลวงพ่อปานและอาจารย์ทั้งหลายแสงแห่งพระไตรรัตน์ได้โปรยแผ่รัศมีไปทุกสากลจักรวาลและอนันต์จักรวาลให้ถึงทั่นทุกมวลสัตว์ขอให้ข้าพุทธเจ้าที่ถึงแสงแห่งพระไตรรัตน์นี้เพราะแสงแห่งพระไตรรัตน์ แพ่รักมีครอบครุงกายของข้าพระพุทธเจ้าเข้าสู่ภายในกายของข้าพระพุทธเจ้าโดยผ่านกลางตะพองเคลื่อนไปทุกอวัยวะน้อยใหญ่ของข้าพระพุทธเจ้าเต็มโรงชัจัดปัดเป่าโรคภัยอันตรายอุปัตตวะนิมิตลางร้าย สิ่งอวมงคลสเสนียดอย่างไรให้ปลอดพ้นจากกายของข้าพุทธเจ้าขอพระรัตนญาธิคุณได้โปรดอภิบาลรักษาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดการทุกเมื่อขอแสงแห่งพระไตรัิฎชมระล้างธาตุขันของข้าพพุทธเจ้า เพื่อไม่เป็นแหล่งที่ปมโรคภัยอันร้ายแรงใดๆแสงแห่งพระเตรปิโพธแพรัษมีไปถึงปิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าญาติทั้งหลายรู้อุปชาอาจารย์ผู้มีพระคุณมิตรสหายทั้งหลายผู้เป็นที่รักผู้มำเพ็ญบารมีติดตามพระพุทธเจ้า ผู้มีความเกี่ยวเนื่อข้าพระพุทธเจ้าสำประส์ทั้งหลายเจ้าก,กัรในเวรพิยายมาราในนิริยะบาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าก,กรุงพาลีแม่พระธณีแม่พระกรุงคาพระเพลิงพระพายพระแม่ภูโศกเทพยดาที่รักษาข้าพระพุทธเจ้า ชาตจะตุโกรกบาลทั้งสี่ชัติจะตกมหาราชิกาเพื่อนบนจนถึงชัติมหาพรมเมืองล่างนั่งแต่ชาติเวจีจนถึงมนุษยโลกโดยรอบสุดขอบจักรวาลและอนันตจักรวาลถอยถึงซึ่งแสงแห่งพระไตรักเส้นรับพลังบุญบาร,รมีแห่งพรรัาไตรัยโดยทั่วกัน ขให้ท่านทั้งหลายมูทนาแสงแห่งพระไตรัตน์น้อมนำแสงและพระตัตตัตยาที่คุณเข้าสู่ตนท่านที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านที่ได้โูกอยู่แล้วให้สุขจริงๆขึ้นไปขอความปรารถนาที่ดีงามจงสำเร็จขอแสงแห่งพระไตรัตน์ ติดตรึงพัวพันท่านไปทุกชาติทบถอยอภิบาลรักษาให้ท่านอยู่ในทางที่ชอบกรอแห่งพระสัจธรรมมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระล,ลึกตลอดการทุกเมื่อไม่ให้ตกไปในที่ชั่วขอพลังแห่งวิมุตติจงฝังแน่นในนิสัยในสันดาไนไอยกระตุ้นเตือน ให้ท่านเป็นผู้ยินดีในธรรมปรารถนาพฏิพานผูมบำงเพ็งตนให้ถึงปฏิพาณขานไว้ท่านทั้งหลายจะเดินในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้บรรลุพฏิพานทุกท่านขอแสงแห่งพระไตรัพระตัตนะญาทิคุณจงโปรดแผ่ภัยาารไ็นครอบคลุมค้ำชูอุดหนุนประเทศไทย าศาสนาพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์ท่านผู้ทรงคุณทั้งหลายมีรชวทั้งหลายลท่านทั้งหลายผู้สร้างประโยชน์กับประเทศชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์และสร้างความผาสุกร่มเย็นให้อาณาประชาราชตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตลอดจนาไทยชาวไทยทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วน่าจะมีชีวิตยอยู่ขอพระรันตนตายานุภาพจงช่วยขัดเกลาบม่มเพาะนิสัยให้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีจิตตรงมีสติปัญญามีความเพียนเป็นเลิศขอความชั่วชา้าจงหมดสิ้นไนจากสันดานขอให้ว่าพระพุทธเจ้า เด็นจัดสรู้พระอนุตตรสัสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตถ้าแม้ได้ไม่สามารถจะสําเร็จได้หรือไม่สามารถจะเข้าถึงพฏะนิพพานในชาตินี้ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขออย่าพึงปรากฏบังเกิดจักฆ่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเทิน พุทธังอนิฐามิธรรมังอนิฐามิสังฆังอนิฐามิพุทธังอนันตังธรรมัจัตวาลังสังฆังนิพพานปัจยโยโหตุพุทธสังวิหารังปุญญวชามิข้าพระพุทธเจ,จ้าขออาราธนตาพระบรมีแห่ง็จพรปชินสี ศาสดาสัมมาสัพพุทเจ้าทุกทุกพระองค์บารมีแห่งพระธรรมเจ้าแ 8, 14, ทแปดปืนสี่พันพระธรรมขันพระประเจกับพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระบารมีแห่งพระสังฆเจ้าทุกพระองค์จงมาสถิตในจ,จิตใจและในสกปรกกายขอข้าพระพุทธเจ้า ขอให้จิตและกายของข้าพุทธเจ้าเป็นวิหารที่สถิตของพระพุทธบาร,รมีพระธรมร,รมบารมีและพระสังฆบาร,รมีแา่ไม่มีประมาณขอแสงแห่งพระไตรรัสมาประกฏตนเกิดในสกลกายของข้าพุทธเจ้าขอให้เป็นสัพพะงคนสวัสดิรักษาและข้าพุทธเจ้า ยู่ในขอบเขตของพรัตนตไตตลอดกาลทุกเมื่อขจัดปัดเป่าโรคภัยอันตรายอุปชวันิมิตลางรายสิ่งขับพงคลน้งพวง่วงอสัพพมงคลสมัติรักษาอันเกิดจากพรระัตนาทิยาคุณโจงเผยแผ่ไปยังชนผู้เป็นที่รักมีปิดามารดา าจารย์เป็นต้นเพื่อเป็นสปปรรพมงคลเป็นสวัสดีเรือกษาแก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นตลอดไปขอให้ข้าพุทธเจ้าได้สำเร็จประโยชน์ตนสร้างประโยชน์กับชนผู้เป็นที่รักแก่ประเทศชาติพระศาสนาพระมหาิศาสาตร์ชนชาวไทยทั้งหลายตลอดจนสรรพสัปปสตว์ทั้งหลายพุ าอาิฐามิอำมังกริษามิสมังฆัอกิฐามิพุทธังโภสิกร,รมธรรมัมงกโโสิกรมสังฆังโภสิกรมข้าพระพุทธเจา้าขอขมาพระรัตนตรัยซึ่งข้าพระพุทธเจ้าบิา,ามารดาญาติทั้งหลายรุชาอาจารย์ผู้มีพระคุณมิสหายผู้เป็นที่รัก ตลอดจนสัมพศัสตร์ทั้งหลายที่ได้ร่วมเตินด้วยกายวายาใจใจโดยเนตนาหรือม่กระตามขอได้รับการชมาโทษจากข้าพุทธเจา้าและโปรดให้อภัยพอโหสิกรงยกโทษให้กับข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอปบาปทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขออย่ได้มีเวรภัยใดๆ เออครึ่งข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ห้อยผ่าน้นไปเร็วๆพันข้าพุทธิเจ้าขอก็มาโทษเจยวกับมในเวรทั้งหลายผู้ซึ่งข้าพุทธิเจ้าตลอดปิามารดาญาติมิสนิทมิสหายผู้เป็นที่รักได้ร่วงเกินกระทำความผิดเปลี่ยนเปลี่ยนขวจกรรมในเวรได้ถึง นัะในโมทนาแสงแห่งพระไตรรัตน์ขอพระนัตนายุภาพจงอํานวยให้เจ้ากัรมในเวรผู้ยินดีในอพยทานคนนี่ข้าพเจ้าทั้งหลายมอเป็นอุทิศกุศลให้และให้อภัยอโหสิก,กรรมยกโทษให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอป่าทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอให้ยุติการถูกเวรระหว่างกัน ขอจะได้มีเวรภัยใดๆเกิดขึ้นแก่ข้าบริจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ขอให้ผ่านทนด้วยบารมีแห่งแสงเมตตารัณที่แผ่รัศมีไปทั่วสกุลรัจจกวาลอนันตจักรวาลข้าผู้จ้าทั้งหลายได้โปรดขจัดความยากช้าในนิสัยสันดานให้เป็นผู้ที่มีจิตระเอียด จำรวมระวังกายวาจาใจไม่ล่วงละเมิดท่านผู้ใดพอท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่มีเบีดมีภัยกับท่านผู้หนึ่งผู้ใดเลยพระเจ้าขอตั้งจิตอโหสิก,กรรมให้ท่านทั้งหลายอย่าได้มีเบีดมีภัยเลยพุทธทางสะดอคา้อ์รรมบางสะดอคะ้อสังทางสะดอคะ้อพุทธทางต่อชะตาสรรมบางต่อชะตาสัางฆังต่อชะตา ทางรับโชคทําบังรับโชคสังทางรับโชคขอให้ประเทศไทยและชนชาวไทยพ้นจากวิกฤตไปด้วยดีขอให้ได้ผู้ที่บริหารที่สมรมมุ่งประโยชน์กระส่วนรววขอ้อยประเทศไทยกลับสู่ความสงบสบุขละขร้อยประเทศไทยจเจริญด้วยธรรมเจริญในธรรมเพราะประเทศไทยเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธศาสนาจนครบห้าพันพระวันศาไว้ชาวไทยฝักไฟในทางใครจากความโลภโกรธหลงคืนสู่ความปลองดอมอล,ลึกถึงกันใน,นานะเพื่อนร่วมชาติเพความแตกแยกแบ่งฝ่ายจงหมดไป พุทธังิามิธังบัิทามิสังคันอิทามิธนาทรงพาโบสสตินพุทธทรงสายสิงธาทรงมหาสมุทรยักษ์สมเดกาดเลื่อนโมทรวุกรตาสุนถายละลายหายด้วยโมทุทธายปัจจะมาเรชิโนนาโทประตูสัพพุธิพุทธมังกิตุจิตกางประกาศเสติ น,น้ำมจักจังบรวัตยิเอเตนศัทย์จะวัตชีนะโหตุเปโหตุเตเชเชย,ยมังคลังสเภพุทธาสเภธรรมาสเภสังฆาวารัปัตตาปัตเตกานันจะยังมลังอรหันตานันเตเตรรัรักขังพันธามิสัพพระสูงเปดดหินขอา่าขวัยคุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ